ครับฝนตกคักพี่น้องเอ้ยพอจะหยุดครับ เดี๋ยวมานั่งคุยกันครับพี่น้อง สวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวโชคมาพ้อกันคือเก่านะครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกเบิดมื้อครับก็ ฝนเพิ่งจะหยุดนะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็จะมาเว้านะครับ มีเรื่องมาเว้าสู่ฟังนะครับ จาก คำถามต่างๆนานานะครับ ที่พี่ๆน้องนะครับ ที่สนใจไป สมัครอยู่อิสราเอลนะครับ เพิ่นก็ย่านหลายอย่างนะครับย่านเรื่องนั่นเรื่องนี้นะครับ เพิ่นก็มาสอบถามบ่าวโชคนะครับ มาขอแชร์ประสบการณ์ที่บ่าวโชคเคยได้ไปเฮ็ดนะครับ ก็จะมาเว้าเรื่องว่า ผมย่านนี้หยังนะครับ ก่อนไปทำงานอยู่อิสราเอลนะครับ มีความย่านหยัง กังวลเรื่องใดนะครับก็เดี๋ยวบ่าวโชคจะเว้าสู่ฟังนะครับ ในการที่เฮาสิไปเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลนะครับ มันจะเกิดความย่านไปเบิดแหละครับเดี๋ยวบ่าวโชคจะเว้าไปทีละอย่างนะครับ การนับแรกนะครับ พี่น้องในการที่เฮาสิไปทำงาน อยู่อิสราเอลนะครับ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ อันดับแรกนะครับย่านบ่มีเงินไปนะครับ เพราะว่า ค่าใช้จ่ายนี่ มันก็ใช้หลายเติบนะครับ แต่ว่าเทียบกับเมื่อก่อนนี่2-3 แสนนะครับ เรื่องเงินนี่ อาจจะเป็นกังวลหลายกว่านี้นะครับใส่2-3 แสนบาทนะครับ แต่ซุมื้อนี้นี่ไปแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ งบประมาณจะอยู่ประมาณบ่เกิน100,000 บาทนะครับรวมทั้งเฮาเอาไป กินพร้อม เอาไปกินอยู่พุ่นประมาณ15,000 ถึง 20,000นะครับติดตัวไป ซ้ำนี่ก็พอแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นค่า ดำเนินการของ บริษัททางอิสราเอลนะครับ เขาจะมีบริษัทนะครับเราจัดหานายจ้าง นายจ้างเขาก็จะเรียกตัวนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น ค่าใช้จ่ายตั๋วเครื่องบินนะครับ นี่คือความกังวลอันแรกของบ่าวโชคนะครับ เขาสิมีเงินไปบ่น้อนี่นะครับ ประมาณนั้นครับมันก็ย่านนะครับ แต่ว่าเขาก็ พอมีบ่อนไหนเขาก็หยิบยืมหาละครับ พี่น้องเขาอยากไป บางคนก็ไปกู้หนี้ยืมสินนะครับ แล้วก็บางคนก็ มีอยู่แล้วก็ถือว่าดีไปนะครับ นี่ก็คือความย่านนะครับ ถ้าอยากไปนะครับก็ต้องมีเงินอยู่ประมาณ ขั้นต่ำก็60,000 65,000ถึง 70,000มีไว้แล้วนะครับ มันเป็นค่าใช้จ่ายตั๋วเครื่องบินครับ ค่าบริษัทนะครับ เขาต้องมีไว้ก่อนนะครับ65,000ถึง 70,000แต่ว่าหลังจากนั้น ในระยะเวลาที่เขาสมัครเขาก็ทำงานไปนำครับ ทำงานไปพร้อมสมัครดำเนินการขั้นตอนเรื่อยๆนะครับ บางคนก็ได้คิวท้ายๆก็ใช้เวลาโดนครับหา6 เดือน 7 เดือนแล้วแต่นะครับ บางคนได้คิวเร็วก็จะไปเร็วนะครับเขาก็เฮ็ดงานถ่าครับ เฮ็ดงานรอเขาก็ได้เงินเพิ่มนะครับเขามีอยู่แล้ว6-7 หมื่นนะครับมันจะได้เพิ่ม20,000 30,000เขาก็ ตีเป็นติดโตไปเอาไปกินพุ่นนะครับก็นี่ครับคือ ความย่านอันแรกนะครับ คือ ย่านบ่มีเงินไปนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ พี่น้องผมเป็นคนที่บ่เคยขึ้นเครื่องบินนะครับ ช่วงที่ผมไป อันนี้คือช่วงที่ผมไปนะครับ ผมก็ย้านนะครับ บ่ได้ย้านอิหยังดอกครับ ย้านมันมีเครื่องบินตกแน่นั่นนี่แน่นะครับ ประมาณนั้นล่ะ มันเป็นทะเลเบิดนะครับ ประมาณนั้น เพราะว่าตอนที่ผมไปมันจะมีข่าวนะครับ ข่าวว่าเขายิงเครื่องบิน ยิงตก ยิงหยังนี่แหละครับ มันก็เกิดความย้านนะครับ บ่ได้ย้านหยังดอกครับ ย้านเฮาขึ้นเครื่องไปแล้ว ถ้าถึงที่หมายนี่คือนั่นแหละครับ มันสุดยอดแล้วนะครับ นี่ก็คือความย้านนะครับ ย้านอีกแบบหนึ่งนะครับ คือย่านยามเฮาขึ้นเครื่องนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยประมาณนั้นนะครับ นี่คือความย้านนะครับ ก็ต่อไปก็คือย่านที่บ่าวโชคย้านอีกนะครับ และก็พี่ๆน้องๆหลายๆคนก็ย้านคือกันบ่าวโชคนะครับ คือย่านได้งานบ่ดี ย้านได้นายจ้างบ่ดี ย้านได้งานที่เงินบ่ดี ย้านถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือว่าย้านไปแล้วบ่มีหมู่คนไทย บ่ หลายๆอย่างครับ นั่นแหละครับ คือความย้านเกี่ยวกับงาน ย้านเฮาได้งานบ่ดี เว้าง่ายๆ ไปแล้วย้านบ่ได้เงิน ย้านบ่เบิดหนี้เบิดสิน ประมาณนั้นพี่น้อง นี่ก็เป็นความย้านนะครับ ที่บ่าวโชคย้านเด้ พี่ๆน้องๆก็น่าจะย้านคือกันนะครับ ผู้ที่ไปใหม่นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ สิ่งที่บ่าวโชคย้านอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือผมย้านไปได้งานที่ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ที่เฮาบ่ถนัดนะครับ เนื่องจากว่าในการเฮ็ดการเกษตรนี่มันจะมีหลากหลายงานนะครับ แล้วก็เฮาบ่รู้มาก่อนนะครับ ว่าจักเฮาสิตกงานหยังนะครับ เพราะว่าในขั้นตอนของการสมัครนี่เฮาบ่สามารถสิไปเลือกงานได้ งานของเฮาจะได้งานตัวใดก็คือว่านายจ้างทางอิสราเอลนะครับ เขาจะแจ้งมาทางโครงการนะครับ แจ้งมาทางโครงการว่าต้องการแรงงานนะครับ บัดนี้เวลาเฮาสมัครมันจะมี เขาจะสุ่มคิวนะครับ เฮาสมมุติว่าเฮาได้คิวที่ 1,500 สมมุตินะครับ นายจ้างฟาร์มงัวเอิ้นมาพอดีนะครับ นั่นแหละครับ ผมก็จะได้ไปอยู่ฟาร์มงัว นั่นแหละครับ คือมันเป็นความกังวลอีกอย่างหนึ่งนะครับ เฮาก็คิดว่า โอ้ เวลาเฮาได้งานไปแล้ว เฮาสิถนัดบ่น้อ เฮาสิเฮ็ดเป็นบ่นะครับ ประมาณนั้นล่ะ แต่ว่าลึกๆแล้วนี่ คนไทยนี่พลิกแพลงเก่งครับ สามารถพลิกแพลง สามารถเรียนรู้ แล้วก็เขาเอิ้นว่าหยังล่ะครับ ต่อสู้นะครับ ในต่างแดนได้นะครับ หมายความว่าพลิกแพลงสถานการณ์เก่งนะครับ บอกง่ายๆ คนไทยเก่ง ถึงจะเฮ็ดบ่เป็น แค่สอนนิดๆหน่อยๆก็คือเป็นแล้วนะครับ นั่นก็คือความย้านอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือย่านเฮาได้งานที่บ่ถนัดนะครับ นอกจากได้งานที่บ่ดีแล้วนะครับ แล้วก็ความย้านอีกต่อไปนะครับ ก็มีพี่ๆน้องๆนะครับ ที่กังวลเรื่องนี้ก็หลายนะครับ คือไปแล้วย้านไปเจอหมู่บ่ดี อยาก ย่านไปแล้ว อยู่นำคนไทยบ่ได้นะครับ ประมาณนั้น สำหรับคนไทยที่ไปนะครับก็เป็นร้อยพ่อพันแม่นะครับ ก็นิสัยใจคอมันก็จะ ทุกๆคนนะครับก็จะแตกต่างบ่าวโซก็เป็นแบบนี้ อีกคนหนึ่งก็เป็นแบบนึงนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องปรับตัว ปรับตัวหน่อยนึงแหละครับ เวลาเฮาไปอยู่นำหมู่นำพวกนะครับเฮาก็จะเบิ่งนิสัยใจคอ อย่างบ่าวโซเป็นคนจังซี่นะครับ อาจจะเว้าตรงแน่หยังแน่นะครับน้องนุ่งที่อยู่ใน โรงงานบ่าวโศกนะครับ ที่เคยอยู่นำกัน ว่าจะเป็นหนุ่มอุบลหรือคนอื่นๆนะครับ เขาก็จะบ่ค่อยทราบบ่าวโศกหรอกครับ คือเขาก็ให้เกียรติอยู่อันนั้นมันก็อยู่นำกันได้นะครับ คือน้องนุ่งก็ดีบ่าวโศกก็ บ่ได้ไปหยังกับน้องนุ่งหลายมากมายนะครับก็อยู่กันได้นะครับ ประมาณนั้น นี่ก็คือความย่านอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ ย่านอยู่นำหมู่คนไทยนะครับย่านอยู่นำเขาบ่ได้ย่านหมู่บ่ดี เจอหมู่บ่ดีนะครับ อันนี้บ่าวโชคก็ บ่ต้องเป็นกังวลหรอกครับ ไปสักก่อนครับพี่น้องแล้วก็ พอเฮาไปแล้วเดี๋ยวทุกๆอย่างมันจะเกิดขึ้นเองพอเกิดขึ้นแล้วเฮาก็จะมี ทางแก้ไขนะครับ แก้ไขแล้วก็ ปรับเปลี่ยนไปตามเรียกว่าหยังไปตามสภาพ เจอหมู่ดีก็ถือว่าดีไป เจอหมู่บ่ดีเฮาก็โอเค เจอหมู่ที่ อยู่นำเฮาบ่ได้หรือว่าบ่ค่อยช่วยเหลือกันนะครับ อันนั้นเฮาก็เบิ่งเอาครับ แก้ไขสถานการณ์เบิ่งสถานการณ์เฉพาะหน้าเอานะครับ อันดับแรกก็ บ่ต้องเป็นกังวลนะครับ บอกไว้นะครับสำหรับผู้ที่ไปก็ตั้งใจไปแล้วก็ไปอย่างเดียวครับพี่น้อง ไปให้มันสุดไปให้มันสำเร็จนะครับ ตั้งใจทำงานนะครับพี่น้อง แล้วก็สิ่งที่บ่าวโซกลัวย่าน อีกอย่างหนึ่งนะครับ บ่แพ้กันนะครับ อันนี้คือทุกๆคนน่าจะย่านนะครับ คืออย่างที่รู้ๆนะครับว่าประเทศอิสราเอลจะเป็นประเทศที่ มีเกิดว่ามีความบ่สงบ อยู่ตลอดนะครับข่าว บ่าวโชคก็ กังวลคือกันนะครับ ว่าเอ๊ะงานนี้เขาจะไปตกอยู่หม่องที่เขา มีความบ่สงบบ่นะครับ ประมาณนั้นนะครับ กังวลอยู่คือกันนะครับบ่าวโชคก็กังวลนะครับว่า เฮาจะได้งานตัวใดเนาะเฮาจะได้งานอยู่ภาคใดอยู่ใกล้หม่องที่เขาบ่สงบบ่นะครับ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือความย่านคือกันนะครับ คือย่านหลายอย่างครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือใจนะครับ เฮาตั้งใจไปแล้ว จังไดเฮาก็ต้องไปครับ ถึงรู้ว่าอยู่ใกล้หม่องที่บ่สงบนะครับ ก็จะอยู่เขตระวังกาซานะครับ รัศมีประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ นั่นคือเป็นเขตที่ต้องระวังสุดๆเลย 10 กิโลเมตร แต่ว่าผู้ใดที่อยู่ภาคอื่นนะครับ ภาคใต้ภาคกลาง ภาคเหนือนี่บ่มีหยังครับบ่มีหยังดอกอะ เฮาก็แค่ทำงานไปตามหน้าที่ครับบ่ได้มีหยังแต่ว่าสำหรับผู้ที่อยู่ บริเวณนะครับใกล้ๆจุดที่บ่สงบนะครับ อยู่ใกล้ๆห่างจากกาซาประมาณ 10 กิโลถึง 20 กิโลรัศมีนะครับ ต้องอยู่ในความระมัดระวังนะครับ แต่ถามว่า เฮาต้องตื่นตระหนกจนบ่กล้าไปบ่ บ่แม่นครับ คือคนที่เขาอยู่หั่น เขาอยู่มาจักปีแล้วครับ ก็ตั้งแต่เขาเปิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ 10 ปี 20 ปีนะครับ เขาก็เฮ็ดได้นะครับ เขาก็เฮ็ดอยู่หั่นตลอดนะครับ ทุกคนย้าน ย้าน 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 แล้วก็ย้ายหนี หนี หนีออกมาจากหั่น แล้วผู้ใดสิเฮ็ดงานอยู่หั่นครับ อันนี้คือเป็นข้อเปรียบเทียบนะครับ ว่าก็บ่ต้องไปตื่นตระหนกหลายนะครับ คือว่าเฮาเฮ็ดงานเฮาก็ใส่ความระมัดระวังเอานะครับ ใส่ความระมัดระวังเอาหน่อยหนึ่ง ทำตามกฎระเบียบ ทำตามนายจ้างที่เขากำหนด ทำตามเวลามีสัญญาณมานะครับ เฮาก็อยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ อันนี้คือข้อปฏิบัตินะครับ บ่แม่นว่าผู้ใดที่อยู่ทำงานใกล้ๆ ก็สิไปหาหมู่จั่งใดก็ได้ สิไปเลาะบ่อนใดก็ได้ บ่แม่นครับ ถ้าอยู่ในเขตนี้ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดนะครับ ข้อควรปฏิบัติให้ปลอดภัยนะครับ มันก็จะมีอยู่นะครับ เฮาก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับ ก็ระวังเอาจักหน่อยครับ ถามว่าต้องตื่นตระหนกจนบ่กล้าไปบ่ หรือต้องย้ายบ่ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งก่อนครับพี่น้อง บางคนเฮ็ดแล้วก็มักก็ได้นะครับ มักหม่องหั้นเงินมันดี มันก็เสี่ยงแหน่อยู่ แต่ว่ามันก็เงินดี เฮาก็ระมัดระวังเอา บางคนเขาคิดแบบนี้นะครับ บางคนก็เพื่อความชัวร์ก็ไปเฮ็ดซะก่อนนะครับ ไปเฮ็ด 3-4 เดือน 5 เดือนก็สามารถขอนายจ้างย้ายได้นะครับ แต่ส่วนมากตอนที่เขียนไว้นะครับ ว่าให้ย้ายได้ แต่พอย้ายอีหลีก็ออฟฟิศก็บ่ค่อยอยากนั่นดอกครับ เอาออฟฟิศก็อยาก เขาก็อยากจะให้เฮ็ดอยู่หม่องเก่านั่นแหละครับ ประมาณนั้นแหละครับ เฮาก็ต้องใช้ความพยายามพูดคุยกันนะครับ ในการย้ายงานอีกเทื่อนึงนะครับ แต่ว่าก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ นี่ก็คือความย้านแหละครับพี่น้อง ย้านตั้งแต่ไปนะครับ ย้านเรื่องเงิน ย้านเครื่องบิน ย้านได้งานบ่ดี เงินบ่ดี ย้านหมู่คนไทยไปเจอหมู่บ่ดี เจอคนดีช่วยเหลือกันก็ถือว่าดีไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ย้านไปเจอหม่องที่มันมีความบ่สงบล่ะครับ นี่ก็เป็นความย้านนะครับของบ่าวโชคนะครับ ช่วงที่บ่าวโชคจะไปนะครับ ก็กังวลหลายเติบครับ แต่ว่าก็ด้วยสถานการณ์ที่บีบบังคับ บ่แม่นบีบบังคับดอกครับ มันเป็น เขาเอิ้นว่าอย่างไรล่ะ คือเฮาอยู่ไทยบ่ได้แล้วนะครับ มันดึงหน้าบ่ถึงหลังแล้ว เฮาก็ต้องลุยไปข้างหน้านะครับ ด้วยสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้ครับ บ่ว่าจะเกิดหยังขึ้นก็ใจอย่างเดียวครับ ลุยเลยครับพี่น้อง บ่ต้องไปคิดหยังหลายนะครับ พอไปถึงพุ้นเดี๋ยวมันก็รู้เองแหละครับ ว่าจะเป็นจั่งใดแล้วก็แก้ปัญหานะครับ ที่สำคัญครับ ติดต่อทางบ้านให้ได้นะครับ ให้ทางบ้านเขารู้ข่าวตลอดนะครับ ว่าเฮาไปอยู่ทางไกล เฮาอยู่จั่งใดหยังจั่งใด ติดต่อเมีย ติดต่อพ่อแม่อยู่ตลอดนะครับ อย่าไปมิดจัดนะครับ มันบ่ดีครับผม ไปแล้วมิดจัดเลย แรกๆ เดือน 2 เดือนติดต่อนะครับ พอหลังๆ มาบ่ติดต่อเลย อันนี้คือบ่ดีนะครับพี่น้อง บ่าวโชคก็จะฝากไว้นะครับว่า การที่เฮาไปเฮ็ดงานอิสราเอลนะครับ มันก็จะมีจุดประสงค์หลักนะครับหนึ่งปลดหนี้ปลดสินสอง สร้างฐานะให้ครอบครัวนะครับ ประมาณนั้นครับ ก็มีอยู่สองอย่างเท่านี้แหละครับที่ไปนะครับ อย่างที่สามก็ถืกพ่อแม่บังคับนี่ผมว่า มันบังคับกันบ่ค่อยได้หรอกครับ ถึงไปเฮาบ่มักไปก็สิอยู่บ่ได้นะครับ อันหลักๆก็คือไปด้วยความสมัครใจจะดีนะครับก็ฝากไว้ครับรุ่นน้องๆนะครับ ที่ไปก็ขอให้ ประสบความสำเร็จนะครับ ประสบความสำเร็จแล้วก็ให้ได้งานดีๆครับผมก็บ่ต้องย้านหรอกครับ กังวลคือบ่าวโชคผมเชื่อว่าที่ผมบอกมานี่ทุกๆคนกังวลเหมือนกันนะครับ คือกัน ที่ผมบอกมาห้าอย่างสี่ห้าอย่างนี่นะครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับ ให้น้องๆที่ไปนะครับ ทุกๆคนนะครับที่รับชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมั่นๆครับหาเงินได้หลายๆครับผม แล้วก็ขอให้พี่ๆน้องนะครับ ที่รับชมคลิปนี้ครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ สวัสดีครับ